รุ่นขายดีเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วหนึ่งคันค่ะสำหรับ Nissan Navara ตัว Calibre ของเรานะคะสี่ประตูออโต้ด้วยคันนี้ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยออปชั่นมาเต็มกับเครื่อง สองจุดห้า ตัว อี แอล นะคะใครอยากได้รถกระบะไว้ใช้ค่ะชอบแบรนด์นิสสันชอบเครื่องยนต์แบบถึกๆแบบนี้สภาพดีๆสภาพว้าวๆนี่เป็นสภาพแรกรับเข้าค่ะในส่วนของด้านในค่ะไม่อยากจะพูดเลยว่าโคตรสวยเลยคุมโทนแบบ two-tone ได้เลยคันนี้สีดำนะคะบวกกับสีเบจด้านบนค่ะพวงมาลัยสามก้านนะคะ multifunction เบาะนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่บอกเลยไม่ฉีกไม่ขาดสภาพดีมากๆได้ปี สองพันสิบเก้า ราคาดีนะคะหันลงมาจากป้ายแดงเป็นครึ่งเลยเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกอย่างระบบในตัวรถเป็นระบบไฟฟ้าทั้งนั้นค่ะด้านหลังเป็นแอร์แยกมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นี่คือสภาพแรกเข้าบอกเลยว่าสวยมากๆด้านบนด้านนอกด้านในสะอาดว้าวๆเลยใครอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ต้องรีบเลยคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นสนใจดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะด้านล่างคลิปนี้สามารถเซฟเบอร์แล้ว add ไลน์ได้เลยค่ะพี่คะอยากได้รถสวยสภาพดีนะคะชอบเกียร์ออโต้แล้วอยากได้กระบะไว้ใช้งานสภาพว้าวๆนี่คือสภาพแรกเข้าค่ะรีบทักเข้ามาได้เลยยางเยิงนี่โอ้โหเหลือเยอะเหลือเต็มนะคะแถมยังเราจะต้องมีการทำสปานะคะทำความสะอาดให้เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ได้รถเกรด A ค่ะติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยดูคลิปเต็มให้จบนะคะแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยบอกเลยคันนี้ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อได้โคตรง่ายเลยรีบทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะพี่ขาวันนี้มีรถสวยเกรด A อีกหนึ่งคันค่ะมาอัปเดตสวยๆใหม่ๆเลยเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆกับ Nissan Navara สี่ประตูออโต้ของเราคันนี้ได้เป็นตัว Calibre ด้วยเกียร์ออโต้โคตรว้าวปี สองพันสิบเก้า ใช้งานแบบโคตรน้อยมากเลยค่ะเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นหันราคาลงมาจากป้ายแดงเกินครึ่งคันนี้นะคะผ่อนเพียง หกพัน กว่าๆเท่านั้นในเรทฟรีดาวน์เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีพี่ทักเข้ามาได้เลยมีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นสำหรับตัวสีขาวเป็นตัว Calibre ของเรานะรถว้าวๆสภาพดีๆโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้บอกเลยนะว้าวสุดๆว้าวจริงๆว้าวมากๆนะคะกับรถคันนี้อยากได้รถโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมอยากได้รถเกรด A นะคะติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยหรือใครอยู่ละแวกใกล้เคียงค่ะติดต่อเข้ามานะคะทดลองขับได้เลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆยังได้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะมาติดต่อหาอิ๋วได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ศูนย์เก้าแปดนะคะเจ็ดศูนย์หก เจ็ดสามสองสี่เบอร์นี้ติดต่อทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยเซฟเบอร์ไลน์ก็ขึ้นทักเข้ามาได้อิ๋วส่ง location ให้ค่ะมาหาอิ๋วได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะ นะคะตั้งอยู่ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะมีนบุรีกรุงเทพมหานครใครสะดวกมาเรียนเชิญนะคะก่อนที่จะเข้ามารบกวนพี่ๆค่ะติดต่อทักเข้ามาหาอิ๋วก่อนเผื่อรถคันนี้โดนจองเพราะรถที่นี่นะคะอยู่ไม่นานแน่นอนมาไวไปไวรถสวยสภาพว้าวขนาดนี้เดี๋ยววันนี้อิ๋วจะมาพาพี่ๆนะคะชมคุณภาพของตัวรถที่เรารับเข้ามาใหม่ๆเลยว่ารถที่เรารับเข้ามานะคะสภาพเป็นยังไงแต่บอกเลยนะรถประมาณนี้อยู่แบบนี้แล้วก็เป็นนิสสันด้วยสี่ประตูด้วยนะเกียร์ออโต้ด้วยไมล์น้อยด้วยไม่ต้องห่วงอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นสนใจรถรุ่นนี้กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยทักแชทและแอดไลน์เข้ามานะคะหรือกดแจ้งเตือนนะคะกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่จะสามารถฟรีดาวน์ได้อย่างเช่นคันนี้ก็เหมือนกันฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดค่ะผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะผ่อนสั้นผ่อนยาวนะคะออกได้ทุกอาชีพค่ะไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโรซื้อท่านเดียวขอรายได้สองเท่าของค่างวดอ่ะไม่ต้องห่วงคันนี้หนูขอรายได้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน ซื้อท่านเดียวจบเลยนะไม่มีปัญหาคืนรถไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรหรือเคยติดมาแล้วแล้วปิดไปแล้วอันนี้คุยกันหลังบ้านได้เพราะฉะนั้นไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนนะคะรถที่นี่โคตรสวยแล้วไฟแนนซ์ที่นี่ก็เยอะสถาบันการเงินมีมากกว่าสิบสถาบันรถสไลด์ก็มีบริการให้เจ้าหน้าที่ไปหาพี่ได้ต่างจังหวัดไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่ปัญหาอาชีพไหนก็ออกได้นะคะไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะออกไม่ได้ลองมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นถ้าชอบแล้วพี่ขาดูคลิปให้จบหรือดูรายละเอียดตัวรถคร่าวๆถ้าชอบรีบทักเข้ามาเลยมาไวไปไวจริงๆรถที่นี่โคตรว้าวอ่ะมาดูในส่วนของอ่ะตัวสีรถนะคะคันนี้นะคะสีขาวขาวแท้ๆมาจากโรงงานนะไม่บุบไม่เบี้ยวไม่มีลักยิ้มนะคะไม่เห็นรอยบุบเห็นไหมตัวฟิล์มยังสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีร่อนหรือถ้าสะอาถ้าเรา มีการเช็คแล้วว่าตัวฟิล์มเสื่อมสภาพไม่เป็นไรเดี๋ยวอิ๋วดูแลให้ค่าใช้จ่ายพี่ไม่ได้มีเพิ่มเติมนอกจากว่าโอ้โหพี่จะเอาอะไรมาเพิ่มเติมอันนี้ค่อยคุยกันแต่โดยปกติฟรีดาวก็คือฟรีดาวนะคะอ่าแล้วมาส่วนอ่ามาต่อในส่วนของตัวด้านอ่าไฟนะคะตัวไฟอิ๋วให้ดูเทียบซ้ายขวาเลยพี่ขานี่นี่ต้องย้ำนะว่ายังไม่ได้ล้างนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะในส่วนของตัวเบ้าไฟเห็นไหมคะให้ดูใกล้ๆแบบนี้คราบเหลวคราบของเหลวคราบไอน้ำนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรอยขีดรอยข่วนรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองใดๆบอกเลยไม่เห็นนะถ้าล้างออกมานี่ว้าวกว่านี้นะด้านหน้ากระจังหน้าแท้ๆเลยนะคะของนิสสันมาจากโรงงานเลยนะคะไม่มีแตกไม่มีหักป้ายทะเบียนเก้ากไก่ต่อเต่าห้าหนึ่งศูนย์เก้านะจองคันนี้ได้คันนี้ได้ป้ายนี้ไม่มีสับไม่มีเปลี่ยนแน่นอนติดจองอยู่ก็จะบอกว่าติดจองหารถให้ใหม่อยู่ก็จะบอกว่าหารถให้ใหม่ไม่ใช่จองคันหนึ่งแล้วมาได้คันหนึ่งอันนี้เราไม่ทำนะคะคุณธรรมจริยธรรมเรามีเพราะฉะนั้นสบายใจได้ซื้อกันอยู่นะนะคะงานไวแล้วก็เคสดันนะคะช่วยอะไรกันได้ช่วยแต่ไม่ใช่ช่วยจนแบบว่าโอ้โห ช่วยจนเวอร์อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ต้องพูดบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรเรียนแจ้งกันตรงๆนะอยากได้รถสวยๆแล้วก็ทำเคสแบบใสๆแต่ว่าเป็นไปได้รีบทักเข้ามาได้เลยต่างชาติก็ซื้อได้นะคะพี่ขาสัญชาติต่างชาติซื้อได้นะอย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะอาชีพรปภมีเครดิตซื้อได้นะคะแม่บ้านมีเครดิตซื้อได้นะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหมาแล้วซื้อไม่ได้เลยนะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวรถกันต่อค่ะด้านล่างในส่วนของไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกติเลยติดมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้ สองจุดห้า ตัว อี แอล นะคะ อี แอล ก็คือตัวท็อปแล้วหลอดไฟเห็นไหมคะได้เป็นหลอดลูกแก้วนะคะเป็นระบบ bi-beam แอล อี ดี แล้วหลอดลูกแก้วเป็นหลอดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ากันกันความร้อนนะบรรเทานะเวลาเราเดินทางอ่ายาวๆกลางคืนเราเปิดไฟนานไฟมันร้อนอยู่แล้วตรงนี้ช่วยนะคะช่วยนะคะรักษาดูแลในเรื่องของตัวโคมตัวเบ้านะคะให้ใช้งานได้อีกยาวๆตัวซุ้มล้อค่ะในส่วนของอ่าตัวซุ้มล้อนะคะไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีลักยิ้มตัวล้อนะคะนี่ปัดเงานะคะ two-tone ลายแม็กมาให้เลยไม่มีรอยเบียดระหว่างฟุตบาทเลยนี่คือกล้าท้าให้เห็นสภาพแรกเข้าสวยไหมคะสวยมากๆนะคะคันนี้ถือว่าโอเคเลยถือว่าว้าวมากๆนะอ่าได้ยางขอบสิบแปดด้วยนะคะยางรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางยังอยู่ลึกๆอยู่เลยแล้วตัวเบ้าโช้คดูสินะคะไม่มีคราบรั่วคราบไหลของของเหลวใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยเกรด เอ ค่ะต้องคันนี้เลยนะกำลังมองหาสี่ประตูออโต้ไว้ใช้แล้วกุญแจค่ะได้เป็นแบบระบบ smart keyless ใช้งานได้ปกติเลยเพียงมีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะกุญแจเป็นระบบอัจฉริยะค่ะเรากดสามารถล็อกหรือว่าปลดล็อกได้เลยนะคะไม่ต้องกดรีโมทก็ได้ค่ะนะคะขอแค่มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวค่ะกดในเอ่อกดที่ในส่วนของประตูได้เลยนะคะประตูแผงประตูแท้ๆเลยนี่เห็นไหมนะ แผงประตูค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะนะคะด้านในนะคะคุมโทนสีดำพวงมาลัยสามก้าน multifunction หน้าจอแบบระบบ touch screen นะคะมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์มาให้เราเรียบร้อยคันนี้นะคะนี่ multifunction ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะปุ่มสตาร์ทแบบ push start นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกนะคะเป็นเบรกแบบก้านจับอยู่นะคันนี้ตัวเบาะค่ะไม่ใช่เบาะหนังนะคะเป็นเบาะแบบผ้าเบาะกำมะหยี่สีดำนะไม่ฉีกไม่แตกไม่ขาดนะคะปรับเบาะในส่วนของตัวเบาะปรับแบบระบบ manual ค่ะตามสไตล์ของรถกระบะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเสาหลักเสา เอ เสากลางนะคะอ่าเดิมๆเลยหัวน็อตไม่ขยับมาดูในส่วนของด้านข้างด้านหลังของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าถือว่าสะอาดนะแล้วเอ้ยโทษทีถือถือว่ากว้างขวางนะคะแล้วมีแอร์แยกให้ด้วยมีที่วางของให้ด้วยวางแก้วน้ำไม่อึดอัดนะ อ่าเป็นอีกหนึ่งคันที่นะคะน่าน่าใช้นะน่าซื้อน่าใช้นะสำหรับอยู่นะ แล้วอ้อมมาดูด้านหลังค่ะ ยางซ้ายยางขวาค่ะแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันลักยิ้มไม่มีตัวนี้นะสติกเกอร์แคลิเบอร์อยู่ครบนะคะแล้วก็ด้านท้ายนะคะในส่วนของตัวไฟค่ะไม่แตกไม่ร้าวนะคะอ่ากล้องถอยหลังมีมาให้ครบแล้วนะคะนี่ แล้วก็ในส่วนของนะคะกันชนท้ายจัดมาให้คือคันนี้ไม่ต้องทำอะไรละอิวเก็บงานให้พี่ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยเกรด A พี่รีบทักเข้ามาได้เลยออกได้ทุกอาชีพนะคะผ่อนเพียงหลักพันเท่านั้นไม่ต้องห่วงฟรีดาวก็ได้นะคะหรือจะดาวก็ดีขึ้นอยู่กับพี่ๆเลยนะคะต้องการแบบไหนต้องการงวดอย่างไรต้องการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะต้องการเงื่อนไขแบบไหนลองคุยลองทักกันเข้ามาก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของหน้าสภาพด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะมาต่อในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะแห้งๆสวยๆแบบนี้นะคะตัวโครงตัวคานยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อนะคะเรามีการเช็คค่า ซี ซี แบตเตอรี่ให้นะคะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะเดิมๆเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะแต้มสีโรงงานนะคะยังอยู่จุดเดิมให้ดูใกล้ๆให้ดูแบบนี้ก็เลยนะคะไม่มีคราบรั่วคราบไหลของของเหลวใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่คานซ้ายคานขวาค่ะอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะระบุที่เดิมเลยเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยเกรด A พี่ขาฟรีดาวได้ด้วยคันนี้คุ้มมากๆ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน นะคะขึ้นอยู่กับระยะเวลาการผ่อนฝากระโปรงก็ดูแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีร่องรอยการใช้งานแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเต็มแผ่นนะคะอยากได้รถคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้อยู่ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนแล้วทักเข้ามาทักแชทแอดไลน์ติดต่อโทรด่วนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะไม่ซื้อไม่ว่าปรึกษากันดูก่อนนะคะหรือชอบรถคันอื่นก็ลองติดต่อเข้ามาเพราะรถที่นี่มีมากกว่า สี่ร้อย คันรถสวยเกรด A ทั้งนั้นฟรีดาวน์ได้ทุกคันลองดูนะคะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ